เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Teruki กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับกูผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ เออ
ฮะใคร มึงใครเนี่ย
เจก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูตัวละครกันก่อนละกันเนาะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่แนะนำการหาตัวละครแบบง่ายๆนะ เออ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้า Teruki กันนั่นเองนะ หรือว่าในเกมชื่อว่าเทริยากินั่นเองนะ stat คร่าวๆของพี่แกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นตัวละครระดับ mythic นะ ตีไฮบริดเลยเนาะ แล้วก็เป็นตัวตีเวทนะ มีธาตุเป็น Pyro เนาะ หรือว่าธาตุไฟนั่นเองนะ มี passive เป็น Physics Arsenal นั่นเองนะทุกการอัปเกรดจะทำการปลดล็อกการโจมตีแบบใหม่นะอาทำการปรับเปลี่ยนการโจมตี เรื่อยๆนะ เออ Teruki จะทำการโจมตีแล้วก็ปรับเปลี่ยนระหว่าง Teruki Explosion นะ Telekinesis เนาะ Telekinetic Rock อันนี้น่าจะเป็นการเฟี้ยงหินอะไรเป็นระเบิดนะ เออ แล้วก็ Pyrokinesis นะ เออ จะทำการปลดล็อก น่าจะไอ้ท่าพวกนี้จะทำการปรับเปลี่ยนการโจมตีไปเรื่อยๆนะ เออ ซึ่งเดี๋ยวขอดูโมเดลหน่อย โมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ โดยรวมโมเดลถือว่าเท่ดีนะ แล้วกูบอกเลยว่าร่าง shiny แม่งโคตรเท่นะ ร่าง shiny เนี่ยก็เป็นร่างที่พี่แกหัวล้านนะ เออแม่งโคตรเท่เลยนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู cosmetic กันหน่อยดีกว่า อ่า cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้ชุดพี่แกมา ได้ออร่า ได้ทรงผมพี่แกมานะ แต่บอกจากใจนะ มันไม่ค่อยเข้ากับตัวละครกูนะ เพราะว่ากูใส่เป็นที่คาดผมนะ เออ มันเลยแบบทับกันแล้วดูไม่เท่นะ เออ ซึ่งวิธีการได้เจ้า Teruki เนี่ย เราต้องมาที่อีเวนต์ล่าสุดอย่าง Contract นั่นเองนะ ซึ่ง Teruki เนี่ยสามารถหาได้ตั้งแต่ normal normal เลยนะ normal hard แล้วก็ nightmare นะ ซึ่ง nightmare เนี่ยมีโอกาส drop เจ้าเรเกียนด้วยนะ แต่กูยังไม่ได้นั่นเองนะ เออ แนะนำให้ลงไประดับ nightmare แล้วกันเนาะ เพราะว่าโอกาสได้มันสูงกว่านั่นเองนะ แล้วก็เป็นวิธีเดียวที่สามารถได้เจ้า Teruki นั่นเองนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าสำหรับเจ้า Teruki เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าสำหรับเจ้า Teruki จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งค่าวางของพี่แกเนี่ยที่เจ็ดร้อยนะ ก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกัน ปุ่ม damage ต้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ระยะอยู่ที่สามสิบสี่ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้า วินะ วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีแบบโคนนะ แล้วก็ตีเป็นแบบไฮบริดเลยนะ แล้วก็มี passive เป็น Physics Arsenal แล้วกัน ไม่พูดซ้ำแล้วกันนะ เพราะมันยาวนะ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ อ่า อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนจะเป็นการเสกไอ้นี่ขึ้น ที่แขนนะ เออ แล้วก็ฟันใส่มอนไปนะ ซึ่งกูบอกเลยนะว่า Teruki เป็นหนึ่งตัวละครที่กูก็ชอบอยู่นะ แต่ไม่เท่าม็อบว่ะ กูชอบม็อบมากกว่านะ ไหนดูดิว่าตีกี่ฮิต อ่ะก็ตีฮิตเดียวนะสำหรับท่านี้นะเออแอนิเมชันถือว่าโอเคนะ อืมประมาณนี้แล้วก็มีเสียงด้วยนะเออแต่กูไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องเอาร่างที่เป็นผมสับปะรดมาด้วยนะทำไมไม่เอาร่างที่มันดูหล่อๆมานะเออก็ฮาดีเหมือนกันนะแต่ร่าง shiny ฮากว่าเออเดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน ปึ๊บ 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 อ่าก็คือกาอาแอนิเมชันอัปเกรดเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนตอนที่ passive มันทำงานนะเออ ปึ๊บ อ่าขั้นนี้ก็เป็นการปาหินเดี๋ยวดูแอนิเมชันเอาเลยแล้วกันนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นการอะไร explosion เนาะ อ่ะนี่ก็เป็นท่าแรก อ่ะอันนี้ก็เป็นการเสกระเบิดขึ้นมาเนาะอ่ะตีเป็นแบบราย อันนี้ก็เป็น rock throw อันนี้ full เอ โอ อี ก็เป็นระเบิด เป็นโคน ก็เป็นการ ปาไอ้นี่ไปเนาะเออ อ่ะ อืมก็น่าจะเรียงตามนี้เลยนะเออ ก็เป็น Teruki Attack เนาะเป็นการโจมตีแล้วก็เป็น Teruki Explosion Telekinesis แล้วก็ปาหินแล้วก็ Photokinesis แล้วก็ปลดล็อกนะก็คืออัพตามแล้วก็จะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยนะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นท่าแรงโน้มถ่วงเนาะแล้วก็มีเป็นระเบิดขึ้นมานะเออ อันนี้เป็นปาหิน แล้วก็อันนี้เป็นระเบิด แต่มันไม่มีเสียงนะท่าระเบิด แล้วก็ อืมอันท่าแรกเนาะ ก็คือเป็น cycle สี่ท่านี้เนาะเออ โอเคนะถือว่าเท่นะเดี๋ยวเราดูแอนิเมชันใกล้ๆดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะเออแต่ละท่าอันนี้ก็เป็นการปาหิน อ่ะอันนี้ก็เป็นการระเบิดรอบตัว อ่ะอันนี้ก็เป็นการปาแอนิเมชันท่าแรกไปเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นการเสกแรงโน้มถ่วงเนาะเออแล้วก็เป็นระเบิดนั่นเองนะเออก็คือ passive มันก็เหมือนการตี random ใน Anime World แหละก็คือหมุนหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะเออแต่มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เสริมนะก็เป็นแค่แอนิเมชันปรับเปลี่ยนเฉยๆนั่นเองนะเออ โดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะระยะในที่ หกสิบเจ็ด cooldown ในที่ สี่จุดเก้า วิอัพตันเนี่ยก็ตีเป็นแบบสุ่ม random นะสำหรับเรื่องของ เอ โอ อี พี่แกนะเออแล้วก็ตีเป็นแบบไฮบริดนั่นเองนะมี passive เป็น Physics Arsenal นั่นเองนะเดี๋ยวลอง buff จิโยดิอ่ะพอเรา buff จิโยเนี่ย damage จะเป็น ห้าพันห้าร้อย นะระยะ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ cooldown เป็น สี่จุดสาม วินั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Teruki นะก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Teruki นั่นเองนะก็ถ้าให้เทียบกับเจ้าไซคินะดูทรงแล้วเนี่ยไซคิก็ยังเป็นตัวที่ดูเก่งกว่านะ แต่เอาจริงๆบ้านไซคิมันก็แค่ก๊อปอะมันไม่ได้มี particle effect พิเศษอะไรนะ อย่างเช่นตีติดไฟหรือว่า knockback อะไรพวกนี้นะ Teruki ก็ไม่ต่างกันนะ แต่ว่า Teruki เป็นตัวที่แบบพึ่งพาตัวเองไง ไม่ได้ก๊อปชาวบ้านเขาอะไรอย่างนั้นนะ เออ ซึ่ง trait ที่เหมาะกับเจ้า Teruki เนี่ยก็เหมือนกับเจ้าไซคิเลยเนาะ ก็เป็น straddle นั่นเองนะ เพราะว่ามันวางได้มากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Teruki นะ เออ